ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีและก็ตัวถังรถยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งกระจกบังลมหน้านะครับก่อนอื่นก็จะถอดก้านปัดน้ำฝนนะครับแผงคอจิ้งหรีดนะครับงัดกิ๊บงัดอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จะใช้เครื่องมือตัดขอบกระจกนะครับก็จะเป็นลักษณะของใบมีดตัว แอล นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีด้ามดึงอีกด้ามหนึ่งก็จะมีด้ามจับนะครับเห็นแบบนี้นะครับดึงง่ายๆแบบนี้ถามว่าทำไมมันดึงง่ายจังนะครับเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับคันนี้ก็เคยเปลี่ยนกระจกมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวกาวนะครับอาจจะไม่ยึดติดกับตัวกระจกเท่าไหร่นะครับช่างกระจกบอกว่าดีนะมันไม่หลุดออกก่อนนะครับมันเกือบจะหลุดแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนสาเหตุที่มันไม่ยึดเกาะนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งกาวที่เขาติดกระจกเนี่ยมันอาจจะเป็นซิลิโคนคันนี้น่าจะเป็นซิลิโคนนะครับพอซิลิโคนเนี่ยมันมันหมดสภาพนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซิลิโคนเนี่ยไม่ดีนะครับซิลิโคนไม่ดีเพราะว่ามันหนึ่งมันจะเกิดความเค็มมันจะกัดกร่อนนะครับบริเวณขอบสีที่ติดอยู่ไอ้สีสีที่ติดอยู่กับขอบวงกบของกระจกเนี่ยนะครับมันจะกัดแล้วก็ทำให้สนิมขึ้นทำให้รถผุด้วยนะครับพอช่างกระจกดึงกระจกออกเรียบร้อยนะครับก็แกะกาวเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่ามันจะแกะง่ายขนาดไหนนะครับขนาดช่างกระจกเขาปาดนิดเดียวแล้วก็สามารถที่จะดึงออกแบบง่ายๆเลยนี่เห็นไหมครับเขาบอกช่างศักดิ์เนี่ยดูที่ดึงออกง่ายๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมมันไม่เกาะนะครับดีมากเพื่อนๆนะครับดีนะที่วิ่งไปแล้วมันไม่หลุดออกเนี่ยสามารถที่จะดึงออกง่ายได้เลยนะครับพอดึงออกเรียบร้อยนะครับช่างกระจกก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดขูดคราบสกปรกขูดคราบสีที่มันหลุดมันล่อนบริเวณขอบวงกบ พอขูดเสร็จเรียบร้อยก็จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จะทาด้วยน้ำยาที่เป็นทั้งน้ำยากันสนิมแล้วก็เป็นน้ำยายึดเกาะตัวกระจกกับตัวรถอ่าเสร็จแล้วก็จะยกกระจกลงจากรถเลยนะครับนี่ กระจกที่ร้านเขาเตรียมมานะครับก็จะใส่รถกระบะมาแบบนี้นะครับก็จะห่อด้วย พลาสติกนะครับกระจกอันนี้นะครับก็คือติดฟิล์มมาจากร้านแล้วนะครับเพื่อนๆติดฟิล์มมาจากร้านกระจกเรียบร้อยนะครับก็จะดึงนะครับแผ่น พลาสติกนะครับที่ติดกันฟิล์มเป็นรอยนะครับออกให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเคยนะครับเคยมาติดแล้วลืมแกะแผ่นพลาสติกที่เวลาช่างกระจกเขาติดติดฟิล์มเนี่ยเขาจะมีแผ่นพลาสติกเวลารีดมันจะป้องกันฟิล์มเป็นรอยนะครับลืมเอาออกนะครับก็ลูกค้าก็กลับมาก็ขำเหมือนกันนะครับตอนแรกผมก็นึกว่ากระจกมันไอ้ฟิล์มมันเป็นรอยนะครับที่ไหนได้ก็ช่างกระจกเขาลืมแกะพลาสติกที่ติดฟิล์มออกให้อ่ะหลังจากนั้นนะครับช่างกระจกก็จะทำการยิงด้วยกาวซิก้านะครับกาวซิก้าเนี่ยนะครับก็หาซื้อตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับมี ประสบการณ์อยากจะติดตั้งกระจกบังลมหน้าเองนะครับ ก็เลือกซื้อตามร้านขายอะไหล่รถยนต์ทั่วไป มันจะมีแบบซิลิโคน เอ้ย มันจะมีแบบเป็นหลอดซิลิโคน แล้วก็หลอดไส้กรอกนะครับ ถ้าหลอดไส้กรอกเราก็จะต้องมีปืนยิงกาวกาวซิก้านะครับ แต่ถ้าเป็นหลอดซิลิโคนเนี่ยก็สามารถที่จะยิงกับปืนยิงซิลิโคนทั่วไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ยิงกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะยกกระจกเข้ามาวางทาบ เข้ากับตัวบอดี้รถนะครับ ก็เล็งขอบเล็งสันนะครับ หลายๆท่านอาจจะนึกว่ารุ่นรุ่นนี้ไม่มีคิ้วนะครับ มันจะมีคิ้วรองกระจกอยู่ มันจะติดกับตัววงกบนะครับ ช่างกระจกเขาก็จะไปติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ พอติดตั้งแล้วก็วางกาวเรียบร้อยนะครับ ก็จะวางยางรองกระจกเพื่อที่จะป้องกันกระจกทรุดนะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งแผงคอจิ้งหรีดก้านปัดน้ำฝนให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งกระจกบังลมหน้านะครับ เพื่อนๆทุกคนถูกใจคลิปวิดีโอช่างศักดิ์งานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์งานติดกระจกบังลมหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างศักดิ์ ชาแนล ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ